สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ดูจากภายนอกก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในระหว่างการ renovate ค่ะ แต่ว่ายังเปิดให้บริการสามารถช้อปปิ้งและทานอาหารกันได้ตามปกตินะคะ ซึ่งห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นห้างที่ครบครันแห่งหนึ่งของย่านปิ่นเกล้ากันเลย ไม่ว่าจะต้องการหาซื้อของอะไรนะคะ ให้บริการธนาคาร ร้านอาหารต่างๆ ก็ต้องนึกถึงที่นี่ค่ะ นี่นะคะ เปิดให้บริการตามปกติค่ะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาก็จะมีการกั้นเป็นโซนๆนะคะส่วนไหนที่มีการต่อเติมปรับปรุงนะคะ ก็จะปิดให้บริการแล้วก็จะเปิดเป็นบางส่วนค่ะ ก็ยังสามารถมาที่นี่กันได้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะไม่ได้ ครบสมบูรณ์เหมือนตอนที่เปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบค่ะ ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ก็ยังเปิดอยู่ ฝั่งนี้นะคะ บาร์บีคิวพลาซ่าจริงๆแล้วก็คือสามารถมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ตามปกติ ซึ่งเหตุผลที่เรามาวันนี้เนี่ยเกิดจากการที่เห็นโพสต์ของเพจเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะว่า รูปปั้นโรมันนะคะจักรพรรดิออกุสตุสซีซ่าเนี่ยกำลังจะกลับมาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น signature ของโซน food court ของห้างมากๆเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะขึ้นไปก็ขอนำภาพในอดีตมาย้อนให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ นี่ก็คือรูปปั้นจักรพรรดิออกุสตุสซีซ่าแห่งจักรวรรดิโรมัน ซึ่งเคยตั้งอยู่กลาง food court ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ มีใครยังจำกันได้หรือว่าเคยมาที่นี่กันบ้างไหมคะ รูปปั้นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานของห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยค่ะ และนี่คือภาพของรูปปั้นในปัจจุบันซึ่งเขาก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นรูปปั้นเดิม รูปปั้นเดียวกับที่เคยตั้งในอดีตหรือเปล่า แต่ว่าสังเกตตำแหน่งค่ะ ใกล้เคียงกับในภาพเก่ามากเลย คือว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นโดม ได้บรรยากาศแบบโรมันมาก
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ อันนี้เรามาถึงชั้น 4 นะคะ ชั้น 4 เนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของธนาคารต่างๆค่ะ ที่เห็นนี่ก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ ธนาคารไทยเครดิต ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็น TMB ธนชาติ K-Bank แล้วก็ประกันต่างๆนะคะ นี่เรากำลังขึ้นมาที่ชั้น 5 นะคะ ร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ขนาดว่าไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบนะคะ อยู่ในระหว่างการ renovate ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น food court ค่ะ ซึ่งสมัยก่อน food court ของเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยจะมีความเป็นธีมโรมันนะคะ ที่บอกว่ามีรูปปั้นของจักรพรรดิออกุสตุสค่ะ ร้านเยอะมาก วันนี้มี B2S ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เจอแล้วค่ะที่ตั้งใจมาวันนี้นะคะ ตรงโซนนี้จะเห็นว่ามีความเป็นเสาโรมันด้วยนะคะ นี่เลย จุดนี้ รูปปั้นค่ะในตำนาน กลับมาแล้วนะคะ ก็จะตั้งอยู่โซนตรงนี้แล้วก็ล้อมรอบด้วยเสาโรมันค่ะ ข้างบนก็เป็นอาคารที่เป็นโดมค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าในปัจจุบันนะคะ ถ้ามีการเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบนะคะ เราจะพากลับมากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ในระหว่างนี้นะคะ ก็ยังสามารถมากินข้าวเดินเล่นช้อปปิ้งกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ